ทำนี่แม่หน่อยเร็วรัฐก็แจกเบี้ยสูงอายุโอนทันทีสามพัน
ข่าวปลอมแม่
เชื่อได้ไหม
ไม่ได้
เร็วมาช่วยขนของหน่อย พายุกำลังจะมาน้ำท่วมจะพังแล้ว
ข่าวปลอมพ่อ
แกมาดูนี่หน่อยคนเขากำลังแชร์มาว่าคนแก่บ้านหมุนเพราะเอ็นหดตัวทั่วร่างกาย
โอ้ข่าวปลอมอีกแล้วเนี่ยแม่
โอ้ยทำไงดีล่ะลูก
ข่าวปลอมมันข่าวปลอม
อย่างนี้เราจะเช็คได้ที่ไหนล่ะลูก
นี่อ่ะมาดูมานี่หนึ่งในช่องทางการเช็คเบื้องต้นเนี่ยลองเข้าไปดู ดับเบิลยู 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 ดอท Anti-Fake News Center ดอท คอม นะพิมพ์ข่าวที่ต้องการเช็คในช่องค้นหาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอันไหนข่าวปลอมอันไหนข่าวจริงในเว็บเนี่ยยังมีข้อมูลข่าวสารและคลังความรู้ที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับข่าวปลอมด้วยนะทีเนี้ยพอเจอใครส่งข่าวปลอมมาเนี่ยเราก็ช่วยเตือนเขาได้ทันทีเลยว่าเฮ้ยอันนี้ข่าวปลอมอย่าส่งอย่าแชร์อย่าเผลอไปกดลิงก์ใดๆอย่าไปให้ข้อมูลแล้วก็อย่าเชื่อข่าวทันทีใช้วิจารณญาณเยอะๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องคอยกรองข่าวปลอมให้กับญาติผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ